หน้าเป๊ะหุ่นปังแบบนี้นะคะ ก็เลยต้องแชร์เทคนิคดูแลตัวเองซะหน่อยค่ะ ช่วงนี้นักแสดงหนุ่ม ณัฏฐ์ ทิวไผ่งามก็เลยโฟกัสนะคะ การทำคอนเทนต์ออกกำลังกายลงเพจใหม่ที่เพิ่งปั้นนะคะ ชื่อว่า ณัฏฐ์ทิวฟิตเดลี่ค่ะ แชร์เทคนิคง่ายๆ อย่างเช่น มีเวลา ห้า นาทีคุณผู้ชมสร้างซิกแพคได้เลยนะทำได้ที่บ้านด้วย เป็นคลิปการออกกำลังกายหลายแบบนะคะ มีทั้ง cardio ที่ช่วยให้หัวใจแข็งแรง เลือดลมไหลเวียนดีขึ้น ไปจนถึงเทคนิคการกินอาหารค่ะซึ่งกว่าจะได้แต่ละคอนเทนต์ลงเพจเนี่ยเจ้าตัวจริงจังนะศึกษาข้อมูลมาเยอะมากเลย จริงๆเขาก็เป็นหนุ่ม healthy อยู่แล้วล่ะออกกำลังกายมาร่วม สิบ ปีนะคะ จริงจังขนาดนี้เพราะว่าเป็นการลุยออนไลน์ครั้งแรกค่ะ ถึงขนาดมีทีมแอดมินคอยดูแลหลังบ้านด้วย ไม่เพียงเป็นการปรับตัวตามสถานการณ์เท่านั้นนะคะ แต่ที่ทำอยู่ก็เพื่อแก้ปัญหาสุขภาพของตัวเอง หลักๆเลยคือออฟฟิศซินโดรมเป็นเรื้อรังมานานค่ะ
เลยมันมีสองอย่างที่เปลี่ยนไปมากๆสำหรับผมก็คืออย่างแรกเลยเนี่ยก็คือการที่ผม เป็นออฟฟิศซินโดรมเนี่ยน้อยลง คือปกติเนี่ยผมเนี่ยจะป่วยเป็นออฟฟิศซินโดรมครับค่อนข้างหนักมากเลย เพราะว่า กระดูกต้นคอเนี่ยครับเคยทำ เอ็ม อาร์ ไอ แล้วก็เจอว่ามันมันมันคด เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะปวดคอปวดบ่าปวดหัวเวียนหัวเวลาเล่นละครเวทีหรือว่า on stage เนี่ยก็มีหลายๆครั้งที่จะรู้สึกเวียนหัวหน้ามืดอะไรเงี้ยครับผมก็ หลังจากที่เราหันมาฟิตออกกำลังกายเยอะๆเนี่ยปรากฏว่ากล้ามเนื้อบริเวณพวกแบบบ่าสะบักหัวไหล่แล้วก็ เนี่ยหลายๆส่วนเนี่ยพอมันแข็งแรงขึ้นนะครับมันก็เลยช่วยพยุงทำให้อาการเหล่านี้มันน้อยลงทีนี้ก็เลยแบบ happy มากขึ้น on stage ก็ไม่เวียนหัวแล้วอะไรเงี้ยครับผม
พอฟังแล้วชาวออฟฟิศซินโดรมอย่างเราอยากรีบไปเปิดคลิปนะคุณอภิยา
มา ขยับกันใหญ่เลยค่ะคุณผู้ชม
เนาะน่าจะดีขึ้นนะคะแต่บอกว่าแม้เพจเนี่ยเพิ่งเริ่มทำแล้วกำลังไปได้ดี แต่สิ่งที่น่าเสียดายช่วงนี้คือกระแสละครกระเช้าสีดาค่ะ หยุดออกอากาศไปนะคะเพราะว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยเหลือคิวละครอีก สี่ คิวเท่านั้นก็จะปิดกล้องแล้วณัฐทิวบอกว่าเสียดายมากค่ะเรตติ้งนี่กำลังดี feedback จากละครก็พลอยดีตามไปด้วยนะคะ ยังมีละครอีกเรื่องก็คือทายาทพันข้าวเหนียวเรื่องนี้ก็มีแผนนะคะเปิดกล้องตอนนี้เลื่อนออกไปก่อนเช่นกันค่ะ
เรามองว่าผู้ชายเจ้าสำอาง สังเกตนะคะ หลายๆคนอาจจะชอบ
เอาเป็นว่าโดยรวมก็กระทบครับแต่ว่าก็หวังว่ามันจะผ่านไปได้ด้วยดีแล้วก็ตอนนี้สิ่งที่เราจะต้องเลือกก่อนก็คงเป็นเหมือนแบบว่าเพื่อให้ทุกคนแบบปลอดภัยที่สุดก่อนเนาะอืมแล้วก็พอเวลาการทำงานกลับมาเมื่อไหร่เนี่ยเราก็เตรียมพร้อมไว้ละกันอย่างผมผมก็มีการแบบอ่านบทเตรียมไว้ออกกำลังกายฟิตรูปร่างเอาไว้อะไรเงี้ยครับผมพอถึงเวลาก็จะได้แบบทำงานได้เต็มที่ครับ
ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรัก ใคร เจ็บที่ใครใครเขา
ส่วนใครที่คิดถึงงานเพลงเพราะไม่ได้ฟังเพลงใหม่ของนัททิวมานานนะคะอาจต้องรอกันไปก่อนค่ะเพราะตอนนี้เจ้าตัวยังไม่มี
ก็มองว่าเรา หลายใจ
plan เหมือนกันหลังจากหลายปีก่อนก็ไปโกอินเตอร์ที่เกาหลีมานะคะตอนนี้อ่ะอย่างนี้แหละค่ะฟังเพลง
รักร่วมต้นคน ละกิ่ง
cover ไปก่อน
รักจริง
ซึ่งยังไม่ได้ทำเป็น Channel cover จริงจังด้วยนะคะก็ยังเน้นรับงานละครงานแสดงเป็นหลักค่ะ
จึงจืดจางเมินมา แรกรักกันไม่เคยไว้วันพลันตีชม เมื่อรักเหลือคม อ้างดินฟ้าห่างไกล